ไอ้ครู ยังวะ ว้าว กูเจอนักเรียนมาส่งงานแล้ว <coughs> มา มึงมา มึงมาเพื่อน เดี๋ยวกูช่วย เอามา เอ้ย ครู เอาเปิดอีก เอ้ย ครู <coughs> เอาเปิดอีก พ่อง โอ้ย หนี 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 ยังวะ ยังวะ เว้ย ครูมา ครูมา ช่วยด้วย ช่วยด้วย <coughs> ครูมา ครูมา เอ้า คอยสีแล้ว อย่านะครู ผมขอร้อง <coughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 เฮ้ย เฮ้ย นักเรียนกูเป็นผีนี่หว่า จะลองไหม สวัสดีครับคุณครู ยังวะ วาย ครูมา ครูมา นักเรียนไปส่งงาน มาเพื่อน มาเพื่อน มา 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 มันอยู่จังซี่ใช่ไหม สวัสดีครับครู เอางานมา ไม่ครับ เอางานมา ไม่เอา ครู ครู มา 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 บ่มีงานส่ง บ่มีงานส่งแล้วมันทำไม โอ้ย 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 ย้ายโรงเรียนแม่ง โอ้ย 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 ย้ายโรงเรียนแม่งแล้ว โอ้ย โรงเรียนใหม่ กูย้ายไปแล้ว ครูครับ ครู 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 อยู่ไสวะ ครู ครู ครูอยู่ไหนวะ ครูวะ เอาเนี่ย ผมจะเอางานมาส่ง กูให้มึงทำตั้งแต่กูให้ส่งวันเมื่อวานนี้ มึงไม่ส่ง โอ้ย ฮะ กูรู้แล้ว <laughs> มา ไม้เรียว ไม้เรียวทรงพลัง <coughs> ไหน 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 ก้นมึงมันหันไปทางไหนวะ เอา โอ้ย คือมึงขยับตัวดีแท้ เอา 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 มึง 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 เฮ้ย ไอเด็กนักเรียนเปรต เอา <coughs> มา ยัดเข้าไป เอา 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 ไม้เรียว โอ้ย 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 ไม้เรียว โอ้ย โอ้ย นักเรียนเห็นแล้ว นักเรียนเห็นแล้ว หนี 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 ฮ่า นักเรียนจับบ่ได้แล้ว อาจารย์ใหญ่ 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 เฮ้ย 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 ไอ้ครูเวร อาจารย์ใหญ่ อุ้ย โอ้ อ้าว เออ ว้าย ว้าย อาจารย์ อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ อ้า ว้าย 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 เฮ้ย ไอ้ครู ไอ้ครูอยู่ไสวะ เฮ้ย อะไรแท้ ไอ้ครู ฮะ โอ๊ะ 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 ครู ครูกินนมผมใช่ไหม เฮ้อ บ่ได้กิน เฮ้ย เพื่อนมานี่ก่อน โอ้ โอ้ เอ้า เอ้า ครูหาย ครูหาย ครูอยู่ไสวะ เดินหาครูแม่งเลย ครูอยู่ไสวะ ครู โอ้ ขอบใจหลายๆ เด้อ ครูสมศรี ขอบใจหลายๆ ฮะ ตามข่อยมาเร็ว ตามข่อยมา โอ้ย ครูสมศรีอยู่เฉยๆ ข่อยสิเอาลงมา อู้ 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 โอ้ อู้ เสียงไหลวะ <coughs> ว่าครูสมศรีนี่ โอ้ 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 ขวัญไปด้วย จุ๊บ จุ๊บ ซ่อน จุ๊บ โอ้ เฮ้ย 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 ผีหลอก ผีหลอก เฮ้ย โนมิโน ตึ๊ด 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 ไปไหนวะ ทัวร์ไปไหนวะ มันต้องอยู่ในนี่ ครู ครู ครูสมศรี ข่อยคิดออกแล้ว เอา เอา มา พร้อมนะ เอา ม้วน มา แต่งตัวให้เป็นข่อย มา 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 ครูสมศรีจะกลายเป็นข่อยแล้ว <coughs> มึงอยู่ไส ครู เปิ้ลอะ What's up เลย โอ้ย ไอ้ครูกลับมา <coughs> จับครูได้แล้ว อู้ ไปเร็ว <laughs> เอาครูผมมาครับ อาจารย์ใหญ่ นี่ครูผมครับ <laughs> ไปต่อ ไปต่อ <coughs> ไป ไป ไปทางนี้ <coughs> อู้ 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 เอาไปครับคุณครู เฮ้ย ครูใหญ่ เฮ้ย เอาออกไป <coughs> เอามา อือ อู้ โอ <coughs> ไปครับ ไปครับ <laughs> อาจารย์ เอ้า นี่ครับ ผมได้แล้ว <coughs> กูนี่แหละครูใหญ่ <laughs> จับมือนะครับ จับมือนะครับ ไปครับ ผมจะย้ายออกแล้ว <laughs> ผมไม่อยากอยู่โรงเรียนนี้แล้ว อาจารย์ครูใหญ่แม่งเหี้ยเหลือเกิน